เริ่มครับ
สวัสดีครับ บ้านนาราสิริครับผมวัชรพลยินดีต้อนรับครับ ติดต่อส่วนไหนครับ เพื่อความปลอดภัยของโครงการ ตามมาตรฐานของแสนสิริขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลก่อนเข้าพื้นที่ครับ คุณท่านมีข้อมูลนัดหมายเป็นที่เรียบร้อยครับ ขออนุญาตบันทึกบัตรก่อนเข้าพื้นที่ครับ รบกวนให้เจ้าหน้าที่กดอีสแตมป์ในระบบก่อนออกนอกพื้นที่ครับ ขออนุญาตแนะนำเส้นทางสำนักงานขายจะอยู่ขวามือลานจอดรถจะอยู่ซ้ายมือ จะมีรปภ.อำนวยความสะดวกให้คุณท่านครับ